ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 40,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.95% ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำนะ จากธนาคารออมสินเป็นแคมเปญนะครับอยู่ในช่วงปีใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.95% ต่อปีนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.66% ต่อปีระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ 2 นะครับถึง 31 มกราคม 2568 นะครับเงื่อนไขการถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับจะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินฝากที่ถอนนะครับจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเผื่อเรียกนะครับ ภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับบุคคลธรรมดาถ้าเป็นบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยหักหน้าที่จ่ายนะครับแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากรนั่นเอง การลงรับดอกเบี้ยนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีการแจ้งไว้ในตอนการเปิดบัญชีนะครับครั้งแรกนะเวลาเราเปิดบัญชีเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนนะครับเขาก็จะให้คุณผูกกับบัญชีเผื่อเรียกทั่วไปเผื่อเรียกธรรมดานะครับเพื่อใช้รับโอนอัตราดอกเบี้ยและนะครับเงินต้นนะเมื่อครบกำหนด 7 เดือนแล้วนะครับ เงื่อนไขการฝากนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทนะครับบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทนะครับและบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดนะครับรับไปเลย คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนนะครับเงินต้น 40,000 บาทดอกเบี้ย 1.66% เทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.95% ต่อปีจำนวนวัน 7 เดือน 212 วันนะครับดอกเบี้ยที่ได้รับ 385 บาท 67 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น 40,000 บาทบวกดอกเบี้ย 385 บาท 67 สตางค์นะครับเท่ากับ 40,385 บาท 67 สตางค์อัตราดอกเบี้ยนะครับบุคคลธรรมดาไม่ถูกหักภาษีณที่จ่ายรับไปเต็มๆเน้นๆก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับจะมากันในทุกๆวันและจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันเพราะนั้นใครอยากฝากแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนนะครับของธนาคารออมสินสามารถไปติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเลยทีเดียวนะครับเอาสมุดคู่ฝากไปด้วยนะเพื่อทำการไปผูกนะครับสมุดคู่ฝากไว้นะ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ